สวัสดีค่ะ หนูไอฟอร์ดค่ะ ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระประแดงนะคะ วันนี้เราเจอกันอีกแล้วในช่อง Promotion Ford by นู๋ไอค่ะ วันนี้เรามีรถแต่งหล่อด้านหลังค่ะ มารีวิวให้ได้ชมกันนะคะ รุ่นด้านหลังวันนี้ หล่อบึกบึนขนาดนี้นะคะ ให้ทายกันว่าเป็นรุ่นอะไร วันนี้เป็นรุ่นของ Next Gen Ranger Wildtrak นั่นเองนะคะ เป็นเกียร์ออโต้6 สปีด ไม่ใช่ ใช่ เป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนั่นเองค่ะ ราคาจัดจำหน่ายรุ่นนี้นะคะ 164,000 บาทนะคะ มาด้วยเครื่องยนต์ 2.0 ลิตร 170 แรงม้า และชุดแต่งที่เห็นกันอยู่ด้านหน้าตอนนี้นะคะ เป็นชุด Raptor นั่นเองนะคะ Wildtrak แต่ว่าแต่งเป็น Raptor เลยค่ะ กระจังหน้าด้านหน้านะคะ มาแบบใหญ่ ๆ แบบนี้ให้เลยนะคะ ตัวหนังสือ Ford ด้านหน้าค่ะ มาเป็นทรง Raptor ให้เลยนะคะทำเป็นสีดำให้เข้ากับตัวรถที่เป็นสีดำเลยนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟ LED ด้านบนให้ 3 จุด ตัวหนังสืออะคริลิกด้านบนนะคะ มีคำว่า Ranger ด้วยติดให้ไปด้วยนะคะ เป็นตัวสีตัวอะคริลิกนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวกันชนหน้าเนาะ ไฟหน้ากันบ้างค่ะ ไฟหน้ารุ่นของ Wildtrak นะคะ เขาจะได้เป็นไฟหน้า LED นะคะ มาพร้อมกับระบบเปิดปิดไฟหน้าให้อัตโนมัติค่ะ เราเสริมหล่อด้วยตัวครอบไฟหน้าที่เป็นสีดำด้านเข้าเซตกับตัวที่เป็นสีดำนะคะ เข้าเซตกับตัวรถที่เป็นสีดำลงตัวมากๆเลยค่ะ ไฟตัดหมอกในรุ่นของ Wildtrak นะคะ ได้เป็นไฟตัดหมอก LED ด้วยนะ แล้วก็ชุดกันชนด้านล่างค่ะ ที่เห็นสีดำๆหล่อๆตรงนี้นะคะ มาเป็นชุดเดียวกันกับตัว Raptor เลยค่ะ สีดำล้วนให้ทั้งหมดเลยนะคะ ด้านล่างสุดเนี่ยตรงกันแข้งนะคะ ก็ทำเป็นสีดำด้านอีกแล้วนะคะ เข้าเซตกันแล้วหล่อมากๆเลยค่ะห่วงลากจูงในรุ่นของ Wildtrak นะคะ ทาง Ford เนี่ยเขาจะมีมาให้ 2 จุดด้วยกันค่ะ ซึ่งติดตั้งมาจากโรงงานให้เลย เดี๋ยวให้ดูด้านหน้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าน้องหล่อมากๆเลยค่ะ แล้วก็พอติดหน้า Raptor แบบนี้เข้าไปนะคะ ตัวรถเนี่ยดูใหญ่ดูสูงแล้วดูบึกบึนสุดๆเลย ด้านข้างตัวรถนะคะ คิ้วล้อที่เห็นอยู่ตอนนี้เป็นคิ้วล้อแบบเรียบนะคะ ซึ่งคิ้วล้อตัวนี้มากับชุด Raptor ของเรานั่นเองค่ะ เห็นอะไรสีแดงไหมเอ่ยตรงนี้นะคะ เปลี่ยนให้ทั้งปีกนกโย่งแล้วก็ลูกหมากกันโคลงเลย เพราะว่าเราทำเป็นแม็ก 20 นั่นเอง คันนี้นะคะเรายกสูงให้ถึง 2 นิ้วนะคะ แล้วก็รองรับกับตัวแม็ก 20 ลายสวยๆ คันนี้นะคะ เป็นลายแวมไพร์นั่นเองค่ะ ออฟเซ็ต-44 กันเลย เราเปลี่ยนแม็กให้เป็นแม็กออฟโรดแบบนี้แล้วนะคะ เราก็ต้องจัดทรงช่วงล่างให้กับลูกค้าด้วยค่ะ ด้านข้างตัวรถนะคะ โชว์สีดำ clean clean มาแบบนี้นะคะ หล่อๆไปเลยค่ะ เน้นดุนั่นเอง เบ้ารองมือเปิดประตูนะคะ เป็นสีดำด้านติดให้เรียบร้อยค่ะ ราวหลังคาตัวนี้นะคะ มีติดตั้งเป็นรุ่นของ Wildtrak มาอยู่แล้วนะคะด้านข้างกันต่อเลยค่ะ ตรงนี้นะคะที่เห็นหล่อๆสวยๆ ตรงนี้เป็นบันไดข้างค่ะ ตัวชิ้นงานที่เห็นตอนนี้เนี่ยจะเป็นบันไดข้างของ Hamer นะคะ ซึ่ง Hamer ในตีตาแบรนด์มา ทรงของเขาจะสวยมากๆ แล้วก็พอติดเข้าไปกับชุดที่เป็น Raptor ตัวนี้นะคะ หล่อสุดๆเลยค่ะ ด้านท้ายตัวรถนะคะ sport bar เนี่ยก็เป็นของคู่ตัวโรงงานของรุ่นนี้อยู่แล้วนะคะ เป็น sport bar แบบนี้ 2 ชั้นนะคะ เท่ๆเลยของรุ่น Wildtrak ค่ะ ด้านท้ายตัวรถว้าวอีกแล้วนะคะคันนี้ แผ่นปิดท้ายฟอร์ดค่ะทำเป็นตัวหนังสือฟอร์ดสีดำให้แบบนี้นะคะ เข้ากับด้านหน้ามากๆเลยค่ะ แล้วก็ ไฟเบรกของรุ่นนี้นะคะ ก็จะอยู่บริเวณนี้แล้วก็ที่สำคัญตัว Wildtrak นะคะ เขาจะได้เป็นฝาท้ายผ่อนแรงด้วยนะคะ ตัวหนังสือ Ranger ด้านล่างเด่นมากเลยนะคะ เพราะว่าเราติดเป็นตัวอะคริลิกนะทำเป็นสีดำค่ะ เป็นสีดำล้วนเลยนะคะ เด่นมากๆเลย ด้านล่างที่เห็นตอนนี้ กันชนค่ะ ตัวกันชนเนี่ยเป็นงานแบรนด์เดียวกันกับบันไดข้างเลยนะคะ เป็นกันชนท้าย Hamer นั่นเองค่ะ มีหัวโอเมก้าให้สีแดงแบบนี้เท่ๆนะคะ มาก็ไฟ LED ให้ 2 จุดตรงกันชนเลย Hamer นะคะ ด้วยแบรนด์ของเขาเนี่ยรูปทรงสวยงามแล้วที่สำคัญก็คือใช้งานแบบคงทนสุดๆเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจรุ่นของ Wildtrak ตอนนี้นะคะน้องไอบอกเลยว่าโปรโมชั่นเด็ดมากๆ เพราะว่าเรากำลังเข้าสู่งานมอเตอร์โชว์นั่นเองนะคะ ปีนี้มอเตอร์โชว์จัดการดูเดือดมากๆเลยค่ะ ใครที่สนใจอยากแต่งสไตล์ออฟโรดแบบนี้นะคะ น้องไอมีจัดโปรโมชั่นให้อยู่นะ สอบถามโปรโมชั่น 0981152665 นะคะ เน้นย้ำกันเลยว่าออกรถช่วงนี้โปรโมชั่นดีสุดๆแน่นอนค่ะ คลิปนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ